จะได้เตะมุมกันมาโดยปุณภพกำลังกล้า ปุณภพเปิดมาแล้วลูกนี้หลุดมาโอ้เข้ามือโกดิวทัดพลอีกแล้ว ของขลังจากวัดไร่ขิงยังอยู่ครับเตะโด่งขึ้นมา บอลถึง คิมนภัทร คิมนภัทรปริญญาธวัชชัย บอล พาหนีขึ้นไปครับลูกนี้โดยเอกรัตน์ โดนสกัดนี้บอลออกไปครับ เริ่มเกมกันในช่วง ครึ่งแรกครับของรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง จบคู่นี้เราจะเหลืออีกสองคู่นะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศทั่วไปและคู่ชิงชนะเลิศภายใน ทุ่มมาครับที่ปุณภพ ปุณภพขยับทุ่มมาให้มาให้คิมรพัฒน์ครับ คิมรพัฒน์ค่อยๆพาบอลขึ้นไปนะครับ พา มาในแดนเปลี่ยนขวาไปให้ที่ปุณภพกำลังกล้าปุณภพขยับปุณภพลูกนี้จันเกษมไปเชื่อมยังไม่ได้ครับต้องมาซ้ายก่อนครับที่คิมนภัทรคิมนภัทรมาที่พิรพัฒน์อัศนีครับ หลังจากเมื่อกี้ปะทะกันแล้วตัวเองเจ็บนะครับไปเข้าอูทำการเช็คเครื่องซ่อมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอลยังอยู่ครับที่พานุศักดิ์พานุศักดิ์ ต้องคืนกลับหลังมาลูกนี้ กับพานุศักดิ์ให้มาที่ปริญญาครับ มาทั้งก้อนดินมาด้วย กับ เราทีแรกจะทำตัวเป็นคนสูงส่งสักหน่อยที่ไหนได้ตอนนี้กลายเป็นคนติดดินไปแล้วครับ บอลมีฟาวล์นะครับ ลูกตั้งเตะเข้าไปครับที่เอกรัตน์ อ้าวนี่โทรศัพท์ของใครครับ ปุ่มกดพังฝาหลังหายสายชาร์จรั่วขั้วแบตหักครับเอา ลูกนี้เล่นโดยเอกรัตน์ครับ เอาฮะดูลูกตั้งเตะ ยัดลูกนี้เข้าไปเลยมาธวัชชัยหานทะเล ใต้อามใต้อามขอเสียงหน่อยเร็ว Gripen เอ็กจิมมี่ผัดไทยเอ็กมิสเตอร์มาร์คแท็กซี่ขอเสียงหน่อยเร็ว บอล มาให้พิรพัฒน์อัศนีไปต่อครับทางด้านของ เอกพจน์ เอกพจน์ผามณีกลับมาปุณภพโอ้โหลูกนี้ จังหวะนี้เข้าบอลนี่ฟาวล์นะครับ มีจังหวะฟาวล์ครับลูกนี้ อ่ะบอลได้ตั้งเตะเข้าไปครับของทาง Gripen เอ็กจิมมี่ผัดไทยเอ็กมิสเตอร์มาร์คแท็กซี่ ได้ตั้งเตะนะครับ จันเกษม ส่งตรงจากสวนมะพร้าวภูเก็ตจันเกษมไหลมาให้ ลูกนี้แล้วคนนี้ก็เช่นกันอืมครับ ตักขึ้นมาแล้ววนเล่เลย ไม่เข้ากรอบกับบอลไปครับยังเสมอกันนะครับศูนย์ศูนย์ พัดพลนพฤทธิ์ครับเกมที่ผ่านมาในรอบก่อนรองนี่เกตพระเอกเลยครับ จนได้รับ gift voucher ครับ ทานอาหารฟรี เล่นกันมาอีกทีนะครับที่ธวัชชัยธวัชชัยก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมเหมือนกันครับในนัดที่แล้ว ธวัชชัยให้พานุศักดิ์พานุศักดิ์คลึงคลึงลูกนี้คลึงเอ้าย้อนกลับทางเดิมพานุศักดิ์เจอกับทางด้านแล้วเลยมาปุณณภพ โอ้พานุศักดิ์เข้าบอลในวันนี้ผู้ตัดสินต้องคาดโทษเลยครับ อาจจะมีคล้ายๆเปิดไปนิดๆครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าหวาดเสียว เล่นขึ้นมาโดยคิมนภัส คิมนภัสค่อยๆพาบอลขึ้นมาครับ มองตัวจะให้แล้ววางขึ้นมาติดเอกรัตน์มงขึ้นมาที่ธวัชชัยศรีรักษา บอลที่พีรพัฒน์หัสนีครับ พีรพัฒน์หัสนีวางข้ามฟากไปเลยครับที่ปุณณภพกำลังกล้า ปุณณภพกำลังกล้าจับลูกนี้ บอลพานุศักดิ์ แล้วก็สกัดไว้ได้ครับโดยอนุชาดำสิริ บอลออกไปครับ ลูกทุ่มเข้ามานะครับที่ปุณณภพ ปุณณภพขยับขยับลูกนี้แล้วทุ่มเข้ามาให้พีรพัฒน์อัศนีพีรพัฒน์โยนมาจะให้เอกพจน์นะครับบอลไม่ถึงครับ แล้วลูกนี้ปัญญา ปริญญาย้อนกลับหลังไป ปริญญาเล่านาครับในสนามมีสองปริญญาปริญญาเล่านากับปริญญาอวยชัย บอลมาอีกทีนะครับที่ลูกนี้จันเกษม เอกรัตน์ขวามาปริญญาอวยชัยแล้วเอ้าบอลติดอยู่ที่โอ้ตกลงมันปลักพอดีครับลูกนี้ครับ ตกลงบนปลักพอดีครับถึงแม้ในน้ำเน่าแต่ก็ยังมีเงาจันทร์ครับ ไหลเข้ามา อยู่ที่พีรพัฒน์อัศนีครับ พีรพัฒน์สายมาเลยครับให้จันเกษม ลิเพ่นกับบุกต่อ อยู่ที่ทางด้านของคิมนภัสให้ปุณณภพ ปุณณภพกำลังกล้าย้อนกลับมาที่คิมนภัสครับ ผู้ชนะเดี๋ยวจะไปเจอกับสวนกง เอ็กกำนันบิลลี่นะครับในรอบชิงชนะเลิศ ไหลบอลเข้ามาครับให้คิมนภัส ยัดเข้ามาที่พิรพัฒน์อัศนีพิรพัฒน์อัศนีลูกนี้สับหลอกสับหลอกแล้วโอ้โหลื่นเอาครับปริญญาอวยชัยอ่ะเป็นทางด้านของปริญญาอวยชัยครับลื่นแล้วดูกันลูกนี้เอาบอลครับแฟร์ครับไปกันต่อ อยู่ที่ ธวัชชัย โอ้โอเคครับผม ถือว่า วันนี้หลายคนครับมีคนที่คอยให้กำลังใจหรือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหลังบ้านนี่สำคัญนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็ตามแต่ ครับถ้าหลังบ้านเข้าใจหลังบ้านคนให้กำลังใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ทั้งหลังบ้านของน้อง เอ ของน้องเบ ของน้องช่างภาพผม มาอีกทีนะครับที่กิมนภัทร กิมนภัทรกลับหลังไปให้จันเกษมครับกุศลยังไม่เจอของยากครับยังไม่เจอของยาก ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูจอมเก๋าเลยครับคนนี้ กุศลทองแป้น ในวัยห้าสิบกว่าๆก็ถือว่ายังรักษาร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สามารถลงเฝ้าเสาในรุ่นประชาชนทั่วไปได้นี่ไม่ธรรมดานะครับ จะเป็นคนที่รักษาร่างกายดีครับถ้ามีโปรแกรมแข่งขันแล้วก็นุ่นแหละครับจะไม่รับโทรศัพท์ใครจะไปปลีกวิเวกอยู่ในถ้ำเลย นั่งสมงสมาธิเลยยังศูนย์ศูนย์ครับ อาจจะไม่ได้เร่งเหมือนเกมนัดที่ผ่านๆมาครับเพราะว่านี่เกมสามแล้ว เกมสามทำใช้เวลามาก่อนหน้านี้ก็ สี่สิบแปดนาทีแล้วครับ นี่เป็นเกมสามแล้วก็เรี่ยวแรงก็ล้าเป็นธรรมดาครับ นี่ไม่ใช่อาโนนสวัชเนเกอร์คนเล็กนะครับ <laughs> เจอเกมสามก็ล้าเป็นธรรมดา
อ่ะคนนี้ถือว่ายังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ
เออยังไม่ยังไม่กล้าเร่งครับ
ถือว่าจะไม่มียังไม่
อ่า
แลกกันเท่าไหร่คู่นี้
ครับเพราะว่าทีมที่ชนะยังต้องเผื่อกกสี่กกห้าไว้นัดชิงอีก
มาที่พีรพัฒน์ครับให้ออกไปที่บุญภพ บุญภพกำลังกล้า โดนพาโดนบีบให้หนีออกไปขวาครับลูกนี้ขึ้นไม่ได้ครับเลือกที่จะม้วนแล้วตีย้อนกลับหลังสุดเลยครับที่กุศลทองแป้น
พี่ใหญ่ของทีมนะครับกุศลในเกมนี้
มาที่กิมนภัทรครับกิมนภัทรรัตนพันธ์ พยายามพาขยับกินแดงขึ้นมาครับให้ออกมาซ้ายที่จันเกษม จันเกษมไมโสของดีจากเต็กกิม
สวน
เอฟ ซี ครับ
อ่า ชาวน้องจากสวนมะพร้าวนะครับ
ในสนามมีอยู่สองนะครับจากเต็กกิม เอฟ ซี ในส่วนของจันเกษมแล้วก็ทางด้านเอกพจน์ผามณี
อืมครับ
มาที่ปริญญาปริญญาแม่ลูกนี้และเป็น ทางฝั่งพันศักดิ์ครับที่แกะทิ้งออกมา
อืม ครับ กิมนภัทรครับเจาะมาให้ปุณภพกำลังกล้าปุณภพขวาแล้วยิงลูกนี้ยังสกัดไว้ได้ครับติดธวัชชัยหานทะเล
บอลดึงมาทางของจักรเกษมไมโสครับหาทางเข้ามาของ Gripen และวางลูกนี้ยังติดที่ตะวัชชัยครับโอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญเหมือนกันอีกหนึ่งคนครับของทางฝั่งไต้อ๊าม
ขอบคุณช่างภาพนะครับปลั๊กอยู่ที่ผมครับ ปลั๊กคืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ
อ่า
อ้าวลูกเดียวจังหวะนี้อ้า
อ้า โอ้ย้อนนี้ จังหวะนี้ประตูนี้ยกเครดิตให้ทางฝั่งปริญญาเล่านาครับตรงนี้ครับที่ตีบอลเหมือนจะเป็นการผ่านบอลเข้าไป
โอ้ ครับ
แต่ปุณณภพครับที่วิ่งและขยับกระโดดหลอกย้อนดูกันอีกครั้งนึงครับ
โกดิว
บอลขวานะครับนี่ครับจาก
กะระยะพลาดไปหนึ่งโกดิว
กิมนภัสให้ออกมาที่ปริญญาลากจี้เข้าไปแล้วเหมือนจะเป็นการผ่านบอลลูกนี้โอ้ยปุณณภพครับ
กุศล ครับนี่ ดูครับหวีผมเรียบแปร่เลยนะครับผม
กุศลทองแป้นนี่ก็ถือว่ายืนแป้นช่วยถ้วยกับซีเนียร์อาวุโสมาแล้วนะรายการนี้
ส่วน เออ
ล่าสุด
แชมป์แกก็เป็นรุ่นรุ่นมาหนึ่งรุ่นแล้วนะอ่าโอ้
อ่าหนึ่งรุ่นแล้วตอนนี้รอรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังแข่งขันอยู่ตอนนี้
อ่า ดูปริญญาครับ
อยู่ที่ปริญญาเล่านา เดินบีต้องเคาะออกมาครับที่จักรเกษมไมโสตักข้ามออกไปตั้งกันที่คิมนาพัฒน์ครับตรงนี้
ถ่ายกองกว้างครับพอทีมขึ้นนำ
ก
เปิด็
ไม่เร่งนะครับทางฝั่ง Gripen ถ้าดูจากตรงนี้แล้วคิมนภัส
ครับเปิด เปิดดูแข่งเข้าไปไล่เลยครับ แล้วดูครับปริญญาสาย หาช่องเพื่อไปเอาบอลแล้วก็คืนมาตั้งใหม่
ย้อนกลับมาที่กุศลเป็นแล้วก็เปิดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับคู่นี้
โอ้ครับหมดครึ่งแรกพักสักครู่ครับ
เดี๋ยวจะได้ติดตามต่อการแข่งขันอีกครึ่งทางครับของคู่นี้ จบคู่นี้แล้วก็จะต่อด้วยคู่ชิงของรุ่นนี้เลยครับ น่าจะ น่าจะพักกันอีกสักสักสักคู่หนึ่งก่อน
อ่าอ่าสักครู่สักครู่เพราะว่า ไปต่อครับเกมครึ่งหลัง เดี๋ยวจบคู่นี้ทีมงานตั้งเพลง อีกคนอะไรคนหนึ่งฝากชีวิตอีกคนคิดไม่ซื่อไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจบคู่นี้ก็น่าจะต้องมีพักกันสักนิด
อยู่กันต่อนะครับ
กุศล
ส่วนทองแป้นให้ออกมาลูกนี้ที่ ปุณณภพ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับเสื้อสีดำทีมงานของ Gripen เป็นจังหวะฟาวล์ลูกนี้อ่ะผลตัดสินให้เป็นฟรีคิก ทีมงานของ Gripen จิมมี่ผัดไทยเอ็กมิสเตอร์มาร์คแท็กซี่ครับผม นี่คือชื่อเต็มๆครับ
ครับพอเข้าชิงนี้สปอนเซอร์เข้าเลยนะครับ
อ่า
จันก็
บอล ติดครับลูกนี้อ่ะ
ออก เห็นไหมข้างหลังเราเตรียมกล้องแล้วนะครับ เพื่อทำการถ่ายทอดสดพิธีปิด
ทีมงานของเดินสายและสปอร์ตครับที่ปักหลักถ่ายทอดสดทั้งตลอดการแข่งขันทั้งสี่วัน
ครับ
ทีมงานที่นอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทีมงานชุดนี้ มาที่พีรพัฒน์อาสานีซ้ายโอ้โหอ่ะผู้ตัดสินดูก่อน อ่ะจังหวะสกัด อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยทีมงานของไต้อ๊ามครับแพทย์ หมอ หมอ
ไปแล้วครับนี่หมอ
ดู ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับกางเกงครับ
<laughs> ครับ
กางเกงก็จะหลุดอ่ะอ้าวทีนี้
<laughs>
คนเจ็บก็จะต้องดู
ครับ
กูกลัวกางเกงจะหลุด
<laughs> หนูก็เสือกเจ็บขึ้นมา
<laughs>
ไม่เจ็บช่วงอื่นเจ็บช่วงคนเยอะๆด้วย
เออ อย่าหลุดตรงนี้นะครับผม
ลูกเยี่ยม ดูแลเพื่อนเยอะเยี่ยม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 
เออยอดเยี่ยมครับผม เหมือนเพื่อนจะผลักลงไปครับเมื่อกี้ครับ ทำท่าจะมึกน้ำพอดีเพื่อนบอกอ่ะมึงลงไปก่อน
<laughs>
อยู่กันต่อนะครับการแข่งขันอีกครึ่งทางตอนนี้ผ่านอ่ะ ช่วงตั้งเกมของต้นเกมขึ้นหลังแล้ว วัตถุของพีรพัฒน์อัศนีครับให้เข้ามาที่ทางด้านเอกพจน์ผามานีเจ้าแจ็คเจาะไม่ได้เดี๋ยวกลับมาตั้งที่พีรพัฒน์ตีลูกนี้ไม่แม่นนะ
ครับทีแรกเราตั้งใจว่าฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศเราจะเชิญคุณวิลาวันครับมาเป็นคนเคลียร์บอล หลายคนถามว่าวิลาวันคือใครวิลาวันคือสีกากอบเธอมาไม่ได้แล้วครับ ทีแรกตั้งใจจะให้นี่อาจารย์โจ๊กเลยไปรับที่สนามบิน อ้าวรถถังปากวีบโกติ นี่ มาเบิก
อืม
โอ้ครับผมแกได้ลำดับที่อะไรอ่ะ
อ๋อสามร่วม
อ๋อครับ
ประเภทภายใน บอลเปิดเข้ามาครับปุณภพ จอดับพ้นเลยทีนี้
เอาแบบชั้นเชิงเลย ไม่เป็นไรเขากำลังติดตั้งเพื่อจะเข้าสู่ อีกหนึ่งช่วง
ดูจังหวะนี้ก่อนครับจักรเกษมไมโสเปิดยัดบอลยังอยู่หน้าปากประตูครับของไต้อ๊าม ทางด้านปริญญาให้ลูกนี้ขอคืนที่ปุณภพมาอ้าว แม่ดูเหมือนว่าบุญภพหัวจังหวะแรกวืดแล้วแม่แต่บอลยังไม่ไปไหนครับเลยหัวซ้ำด้วยขวาลูกนี้เป็นประตูที่สองครับขึ้นนำสองศูนย์ทันที ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับบุญภพกำลังกล้าฝีเท้าก็ดีกว่าพี่ชายมันเยอะครับ
โอ้โหครับ
ย้ำย้ำอีกทีครับเราจะย้ำจนกว่าจะตายเลยครับผม อาจจะเป็นสองแล้วครับในสนามตอนนี้
เป็นเป็นสองศูนย์แล้วครับเป็นงานถือว่าเริ่มจะไม่ไม่ไม่ยากจนเกินไปแล้ว
อ่ะไม่ยากจนเกินไปแล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นงานหนักแล้วครับของไต้อ๊ามเพื่อที่จะกลับเข้ามา
ครับ โกดิวถึงแม้จะไม่ได้เข้าชิงแต่ถือว่าทำประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะความเป็นส่วนตัวคืออาหารนี่ไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วครับผมอัดฉีดพิเศษส่วนตัวจากร้านติดเผ็ด
อืม
ติดเผ็ดเอ็กติดเผ็ด
ครับ
อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับผม
มาครับที่ปุณภพครับ
ที่บุญภพกำลังล่า เลือกฝากออกมาครับไต่ใจไต่เส้นขึ้นไปปริญญาดิ้นหนีได้แต่ว่าพื้นที่เหลือน้อยนะลูกนี้
เออ โอ้โห เบียดสู้กับธวัชชัยหานทะเลครับ
เออ แต่ได้วางอะไรขึ้นมานะครับตรงนี้ของทางฝั่งไต้อ๊าม
บอลเสื้อสีดำลงแข่งเป็นนาทีที่เกือบเกือบร้อยแล้วครับ
อ่า
ผมยังรอกู้หมูอยู่นะครับ
<laughs> อย่าให้ชนิดที่ว่ามาเอาชุดเล็กกินแดงเพื่อนไม่เอาครับผมไม่เอา
เออครับอย่าให้เด็กมันว่าได้ครับเล่นมันเด็กมันดูหน่อย อีกคนหนึ่งเบอร์สี่สิบเจ็ดหรือสามสิบเจ็ดและเสื้อสีน้ำเงินที่ว่า เพลียงพล้ำไปก่อนหน้านี้แล้ว รองแดงอ่ะ
รองแดง
อาสัตว์
สามเจ็ดสามเจ็ด จากที่กุศลครับตรงนี้
นี่กุศลโอ้
ก็ถือว่ายังไม่เจองานยากนะครับในเกมนี้
โอ้ไม่ยังไม่ยากยังไม่ยาก
ทางด้านกุศลทองแป้น
ครับ ถือว่ารักษาร่างกายดีนะครับกุศล
ในวัยห้าสิบครับปุ๋ยหน้าตายังหล่อเหลาร่างกายยังฟิตเปรี้ยอยู่ครับ
อืม ครับ
เตะปี๊บยังดังอยู่
ดังดังดัง ก่อนก่อนเตะแล้วโอ้โหตีน คนเรียกว่าตีนภาษาบ้านเราตีนมอเลยฮะเพราะในปี๊บเขายุไม่ไปใส่ครกเอาไว้ครับดูดิ
ดูจังหวะนี้ครับธวัชชัย บอลเปิดคัดออกมาครับนี้
มงไปให้กุศล เอ้ยโอ้โห ไม่ต้องใช้มือเลยครับ
อ่าวางสั้นออกไปครับให้ที่ใจเกษมไพโส ออกมาที่ พีรพัฒน์รัชนีครับเจ้ามีนสาราบอแสนให้ด้านในซัดลูกนี้อ่ะครับตรงตัวรับติดมือติดมือเลยครับ
ติดมือโกดิวแล้วครับ นี่เขาลองสัญญาณ
อืม
บุญพิงมาแล้วครับ นักเตะรองเท้าสีแสบตา
อาจจะว่าบุกโต้ขึ้นมาของไต้อ๊ามลูกนี้จบที่ธวัชชัยตัดไปขวาแต่บอลไม่ตรงกรอบนี้ขยับถอดอาทางด้านอนุชามาพักนะครับ
บุญพิงลงไปครับ
บุญพิงนี่สีรองเท้านี่เรียกได้ว่า เข้าข่าย ระแวงเลยครับผมเนี่ยต้มระแวงแดงหลอนนะผม
สีแสบตาเลยดูดิ
ครับ
ว่า
ฝ่ายฝ่ายทางสวนนี่ก็ปรับแสงเกือบไม่ทันเลยครับ มันจ้าซะเหลือเกิน จากกันที่คุณภพ มาที่กินพัฒน์ครับนี่ให้กระแทกเข้ามาครับที่พีรพัฒน์ เจอขยับซ้อนทางด้านธวัชชัยพยายามจะ พยายามที่จะโต้เหมือนกันครับใต้อามตามหลังอยู่สู่สองก็จริงแต่ว่ายังไม่ยอมครับจะถึงนาทีนี้ ยังวิ่งสู้ฟัดกันทุกคนครับ
หัวจิตหัวใจก็ถือว่ายังเกิดเป็นนักสู้เลยครับ
อ่า
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
อย่างที่โบราณเขาว่าเกิดเป็นวัวต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ครับ
อ่าแน่นอนครับนี่ตามอยู่สองลูกก็ต้องกัดฟันต่อ
ไอ้ฝั่งนี้ก็ขยับส่งรัฐภูมิจันทนีลงไปครับ บอลอ่ะได้สะพานบอลแรกครับทางด้านรัฐภูมิ รัฐภูมิจันมานีพาแอบจ่ายให้ปริญญาเลยลึกเกินไปลูกนี้บอลโดนแกะเอาข้ามไปครับ
รอบรรยายสุพัฒน์รอบรรยายเกรียงไกลอยู่ครับ
อ่ะดูดูว่าทีมงานยังใจแข็งหรือเปล่า
กัดฟันอยู่หรือเปล่า วัดทีแล้ว สื่อมวลชนกดดันครับ
เออ ทีนี่ทีไม่ได้ชี้ลงมาชี้ไปนั่งวะ อ่ะตอนนี้แดดมาแล้วอุ้ยบรรยากาศ ดีเลยครับทีนี้
โอ้ครับ
อ่ะบอลหลุดออกข้ามเส้นไปก่อนนะครับลูกนี้ผู้ตัดสินอยู่ที่เส้นแล้วมองเห็นอย่างชัดเจนว่ากันอย่างนั้น
ครับแต่ช่วงเย็นๆก็ถือว่าเป็นแดดวิตามินอีกแดดหนึ่งนะครับ เดินสองคนริมชายหาด
ต่อที่ธวัชชัย มาที่คิมนภัสครับของทางฝั่ง Gripen เอ็กจิมมี่ปัทไทยเอ็กมิสเตอร์มาร์คแท็กซี่
รัตภูมิครับให้มาที่ปริญญาปริญญาเลี้ยงจี้เข้ามา ปริญญา
ปริญญา โดนบีบครับลูกนี้ เลือกให้ใกล้ๆอ้าวขยับหลอกแม่เหมือนจะไม่ได้อ่านลายกลุ่มครับ ยิงไกลของธวัชชัยครับไต้อ๊ามอ้าวบอลเด้งมาจังหวะขยับเข้าของบอลแรกบุญเพ่ง อ้าวจังหวะงัดได้แล้วพาลุยเข้าไปอ้าวลูกนี้
เฮ้ เฮ้
อ๋อนะครับตรงนี้สกัดที่บอลครับผู้ตัดสินปล่อยขิมนภัส
โดนบอลกาแฟครับ
ขิมนภัสพานะครับหนีธวัชชัยยังหนีดิ้นหนีไม่ได้ครับพื้นที่ตรงนี้ ใกล้ๆที่ปริญญาเล่านา ออกมาที่ขิมนภัสบอลเส้นหลังวางไงลูกนี้ ยกเสาสองขยับมาตบลูกนี้ไม่ได้โอ้โหอยากขึ้นสามไม่ได้
ผ่านหน้าประตูไปครับ ครับ ข้างหลังเหมือนทำท่าว่าจะซื้อเงาะครับ ลงแล้ว
ธวัชชัยครับธวัชชัยหานทะเล ตักออกมาลูกนี้
จิตวุฒิทองเมืองนะครับหมายเลขเก้า
อ่าบอลที่ทิติวุฒิ เปิดยัดเข้ามาแหมบอลยังป้วนเปี้ยนอยู่ครับบริเวณสามเหลี่ยมลูกนี้มีบุญภพขยับอ้าวแล้วอยู่ในเหลี่ยมที่ เรียกได้ว่าเรียกฟาวได้นะดอกนี้ จะเป็นนักเตะขึ้นมานะครับบอลของทางฝั่ง Gripen เอ็กจิมมี่ปัทไทยเอ็กมิสเตอร์มาร์คแท็กซี่ นำอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นสบายขึ้นครับดูจากตรงนี้แล้วเริ่มนับถอยหลังแล้ว ไต้อ๊ามถ้าถือว่าพลาดในเกมนี้ไปก็ถือว่าไม่กลับบ้านมือเปล่าอีกหนึ่งทีมครับ จะจะได้ในส่วนของ อันดับสามร่วม
ถ้าดูจากนักเตะถือว่าเขามาไกลนะครับ
มาไกลมาไกล แหมผ่านทุกศักดิ์ลูกนี้ บอลตั้งกันที่บุญภพ ตีออกไปซ้ายสุดครับ
เกลียงไกลเกียรติสกุลมารอเปลี่ยนอยู่ครับทนคำครหาไม่ไหวว่ามากินแรงเด็ก
อ่ะอีกคนหนึ่งที่ยังที่ยังจะต้องรอลุ้นว่าจะลงหรือไม่ลง
อ่าครับ
โกหมู
ทุ่มเข้ามาครับ ลูกนี้
ที่รัตภูมิ รัตภูมิผ่านเข้าแหม่ลูกนี้ผ่านด่านได้แล้วครับโอ้ย
โอ้ พูดอยู่
เลือกกลิ่งเลี้ยวออกไปเลยครับ เจนเกษมไมโส ไปออกมาที่บุญภพ
พูดนอกจากว่า ปุณภพนี่นอกจากว่าแกเล่นบอลดีกว่าพี่ชายแล้วหล่อกว่าอีกนะ
อ่ะรอกว่ารอกว่าครับ
โอ้ครับ
นี่หลายคนยังไม่เชื่อครับว่าพี่กับน้อง ว่าหน้าตาต่างกันเลยครับแต่ว่าสมัยเพิ่งขึ้นของอาจารย์เอก็หน้าตาไม่ไม่ต่างจากนี้นะ
โอ้ครับ
ช่วงนั้นถ้าไม่เจ้าชู้นี่อาจจะไปไกลแล้ว
น้องๆเต๋าสมชายเลย
ในการเล่นฟุตบอล
น้องเต๋าสมชายเลยตอนนั้นเอ้าลูกนี้มาแล้วครับธวัชชัยศรีรักษา ให้เข้ามา
อาจารย์เอบอกตั้งแต่รู้จักผู้บรรยายคนนี้ชีวิตกูไม่มีอะไรดีเลยครับผม อ้า
อ้า
ว
วครับทนกระแสนี่อดีตนักเตะดังครับคนนี้
อ่ะทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับ
ในวัยห้าสิบห้าสิบหกแล้วมั้ง
ทดเวลาหนึ่งนาทีของครึ่งอ้าว
อ้า ว
พอโกหมูลงรัว
เอาแล้ว เอาแล้ว
อ้าวไม่แน่นอนซะแล้วครับหนึ่งในทดเว้ลาก็จริง
โอ เอา เอาแล้วครับตอนแรกนั้น ยังเป็นผัดกะเพราอยู่ครับตอนนี้เริ่มเป็นแกงพุงปลาแล้วคาดว่าทำท่าจะมั่วแล้ว ตามมาเป็นหนึ่งสอง กูมูบอกกูไม่รู้กูเพิ่งลงไป
ลงกูไม่ใช่อยากจะล้มครับผม
อ่า ส่วนโพส
อ่ะทีนี้พอประตูนับหนึ่งมาทีนี้ถือว่าฮึดแรงฮึดมาแล้วของใต้อาม
นี่เอาแล้วครับไต้อ๊ามมาแล้ว เวลาที่เหลือครับพวกเขาทำได้ไหม ไต้อ๊าม
มาที่บุญเพ่ง
บุญเพ่งรองเท้าสีส้ม
โอ้ยหลบโคลนกันนะเนนะนาดเลยครับข้างสนามฝั่งนี้
บุญเพ่ง
ยังไม่ถึงกับนี้อ่ะยังได้บุกต่อ ดูบอลทุ่มอีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับ แล้วทุ่ม
ทุ่มยาว
เอา โอ้ยไล่ไม่ทัน
ไม่ทันครับมาก็ถือว่าสุดๆแล้วครับทีมงานของใต้อาม
โอ้มาแค่เสียวแล้วเลี้ยวกลับไหม
มาแค่เสียวเลี้ยวหัวกลับเลยครับผม
เอาพักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็คู่ชิงจะเล่นได้แล้วนะประกบคู่เรียบร้อยครับผม
อ่าเดี๋ยว
คู่ชิงของประชาชนโอเพ่นทั่วไปก็เป็นส่วนกงเอ็กซ์อนาเมลี่ที่จะเจอกับ Gripen เอ็กจิมมี่ผัดไทยเอ็กมิสเตอร์มาร์คแท็กซี่ส่วนใต้อามรอรับรางวัลนะครับอันดับสามร่วม
ครับ
แม่เหลือเชื่อครับอาจารย์เจ้ากุ๊กผมพลาด